นี่ก่อนรับผมมาไปแวะไก่ทอดกันมาแล้วครับ
ใช่
ขอกินหน่อยดิไม่ขอกินขอชิมหน่อย
เอาชิ้นใหม่ไหม
ไม่ค่ะไม่ให้ชิ้นใหม่
นี
นี่ถือเป็นการประหยัดอย่างหนึ่งนะครับพี่
่ น่าเกลียดมากเลยอ่ะสวัสดีครับวันนี้ผมได้รับ mission นะครับมาจาก Bridgestone นะฮะในแคมเปญที่ชื่อว่า Bridgestone ท้าทุกทางยังไงก็สุด ซึ่งตรงนี้มันจะมี challenge เยอะมากเลยนะฮะสำหรับผมเนี่ยได้รับ challenge จากท้าที่สุดทุกความประหยัด Ecopia EP 300 สวยงามมากนะครับเป็นยางนะครับรักโลกนะครับที่ช่วยให้คุณประหยัดทั้งน้ำมันนะครับและทำให้คุณเขาเรียกว่าลดมลภาวะได้และผมบอกเลยว่าผมชอบ challenge ตัวนี้มากนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากช่วย save เงินน้องในกระเป๋านะฮะเพราะช่วงสิ้นเดือนเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนสิ้นใจแต่บอกเลยว่าถ้าผม save คนเดียวไม่สนุกนะครับก็เลยจัดเป็นลักษณะของ Carpool Day ขึ้นมา เพื่อน้องๆมา challenge ด้วยกันนะฮะพอจะได้ save เงินในกระเป๋าแล้วก็ประหยัดน้ำมันช่วยกันรักโลกด้วยอ้าวในเมื่อผมเป็นคนคิดเองก็ต้องมารับน้องด้วยนะครับบ้านผมอยู่แถวเขาเรียกว่าเลียบด่วนรามอินทรานะฮะวันนี้ผมต้องมารับน้องทั้งหมด4คน มารับผู้ช่วยตัวเองก่อนคนแรกแล้วก็มีน้องอีก3คน carpool ไปด้วยกันนะครับดูซิว่าวันนี้จะวุ่นวายขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้ก็รอน้องอายก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกที่ต้องมานั่งรอผู้ช่วยตัวเองนะครับแต่ก็รู้สึกดีมากการทำดีๆมันต้องเป็นตัวอย่างให้เขาดูนะครับว่านี่มันคือ Carpool Day นี่เห็นไหมเรายังทำเลยคนอื่นก็ต้องทำนะครับ น้องอายมาแล้วนะครับ อาย
พี่โค้ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอ้ย
อายไม่นั่งข้างหน้าจ้ะ
เอออายเกรงใจอ่ะเดี๋ยวมีคนอื่นมาอีกอายให้คนอื่นนั่งข้างกับพี่โค้ดดีกว่า
ได้ โอเคนั่งสบายไหมนั่งได้ปะ
ได้ค่ะ
นั่งได้นะโอเคก่อนจะเดินทางพี่จะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากและเป็นรถที่รักโลกมากด้วย
เพราะอะไร
เพราะยางรถยนต์ของพี่นี่พี่เจาะจงเลือกใช้ Ecopia EP 300 เป็นยางของ Bridgestone นะฮะจะบอกแล้วเป็นยางรักโลกที่สุดการประหยัดน้ำมันเลยแต่เราได้ประหยัดมากขึ้นได้รักโลกมากขึ้นพี่โอเคนะ
ดีจัง
พร้อมจะไปไหม Carpool Day
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคงั้นเราไปเลยดีกว่า แต่เอาจริงๆนะอายมานั่งข้างหน้าพี่พี่ก็เป็นเรื่องมีเพื่อนเหมือนกัน ตอนนี้รู้สึกว่าพี่เป็นคนรถเต็มตัว ได้เลยครับน้องอายพี่วันนี้ น้องอายวันนี้เรามาในธีมท้าที่สุดทุกความประหยัด
โอ
พูดถึงค้วามประหยัดของน้องอายหน่อยน้องอายมีอะไรที่ทำแล้วน้องอายรู้สึกประหยัดบ้างไหม
การห่อข้าวมากินออฟฟิศค่ะ
ดีนะเนี้ย
ประหยัดสุด
อันนี้ดีมากเลยอ่ะเพราะออฟฟิศเราอยู่ในเมืองเนาะ
ๆใช่และที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อร่อยด้วย
เพราะว่า
เพราะว่าคุณแม่ทำมาให้
ดีจังเลยอ่ะข้าวฝีมือคุณแม่
ใช่แล้วมันก็แบบว่าลดขยะพลาสติกเพราะว่าให้แม่ใส่ปิ่นโตมาอย่างเงี้ยเราก็เอากลับไปใช้ซ้ำได้
อันนี้ดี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 มากเลยแล้วเห็นน้องอายปิ่นโตน้องอายเป็นปิ่นโตแบบรักโลกด้วยนี่
ใช่ ใช่ค่ะ มันย่อยสลายง่าย มันเป็นปิ่นโต eco ทำจากแบบข้าวสาลีอะไรอย่างงี
โอ้โห้ นะครับนอกจากหน้าตาดียังเป็นผู้หญิงรักโลกนะครับ รักโลกได้ต้องรักตัวเองด้วยนะครับ
โน
<laughs> น้องอายพี่อยากรู้จังเลยว่าอะไรอยู่ในกล่องข้าวน้องอายบ้างอะ
นี่ไอ present เลย
ไหน
สำหรับคนติดหวานอย่างไอ
เนอนั่นคืออะไรอย่างแรก
เป็นขนมปังจ้ะขนมปังไส้ลูกเกดแล้วก็ขนมปังไส้มะพร้าวอ่อน
แล้วข้างล่างเป็นอะไร
ข้างล่างก็จะเป็นวันนี้แม่ทำกะเพราหมูมาให้
เอามีขนมปังแล้วมีกะเพราหมู่
ใช
มีข้าวปะ
นี่ไงคะข้าวกะเพราหมู
โหน้องอายกินมื้อนึงเยอะเหมือนกันเนาะ
<laughs> พี่โค้ดบูลลี่ไอเหรอ
ไม่ได้บูลลี่แค่ชมว่ากินเยอะกินเก่งจัง
พี่โค้ดแต่ว่าระหว่างทางอะ เราสามารถแวะอะไรอีกได้ปะจ๊ะ
แวะคืออะไรจ๊ะ
แวะซื้อของกิน
อันนั้นมันไม่พอจริงเหรอ
อันนี้เอาไว้กินเย็น
อ๋อโอเคได้
เราต้องกินข้าวสามมื้อ
เอ้ยมันเป็น carpool ก็คือต้องเข้าใจกันมันคือคนเราติดรถด้วยกันเนี่ยมันก็มีวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกันถูกไหม
<laughs>
บางคนอยากทำอันนั้นบางคนอยากทำอันนี้อันนี้พี่เข้าใจเลยพี่เข้าใจดีน้องอาย
จ๋า
ต่อไปเราไปรับใครนะ
คุณเค้กค่ะ
คุณเค้กเหรอ
ใช่ครีเอทีฟแสนสวย
คุณเค้กก็อยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหดีจังเลยต้องมานั่งรับคุณเค้กต่อได้ไปรับเค้กต่อ
มาลุ้นกันว่าวันนี้เค้กจะแต่งตัวไง
เดี๋ยวนี้เค้กแต่งตัวจัดเหมือนกันเนาะ
สุดยอดมาก
เดี๋ยวนี้แต่งตัวดี
จัดจ้าน
ฮัลโหลคุณนายโอ้โหดูแต่งตัว
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่นั่งหน้าเหรอจ๊ะ
โอ้ยเกรงใจ นั่งหลังก็อายแล้วกัน
ได้ เกรงใจ นี่เราคนแถวนี้เหรอเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
แก๊งเรียบด่วนแก๊งเรียบด่วนไปเป็นไงบ้างเค้กพี่มารับดีใจไหม
ดีใจค่ะครั้งแรกเลย
นี่เขาเรียกว่า Carpool day ไง ประหยัดน้ำมันรักโลก
อยากให้มีอย่างนี้ทุกวันเลยอะ
พูดเหมือนอายเลยอะ เค้กเราวันนี้จะบอกว่าเรามาในธีมท้าที่สุดทุกความประหยัด ความประหยัดของเค้กคืออะไร
ก็คือแบบว่าการใช้เสื้อผ้าของแบบว่าคุณแม่ค่ะ เป็นแนวเสื้อผ้าวินเทจอะไรอย่างนี้เราเอามา mix and match กับเสื้อผ้าตัวเอง
เดี๋ยวนี่เสื้อผ้าแม่เหรอ
ใช่เนี่ย ตัวนี้ของแม่จริงๆเลยนะ
เฮ้ยมันดูเหมือนเสื้อเค้กเองเลยนะ
มันดูแบบ in trend อยู่เนาะยังทันสมัยอยู่เลยอะ
มันทันสมัย
ใช่
ทำไมชอบการแต่งตัว
มันเหมือนกับว่าเราอยากมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะเราเลยพยายามสื่อสารในการแต่งตัว
พี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจละ
พี่โค้ชอย่าลืมแวะทาวน์อินทาวน์ให้ไอนะ
แต่แรกๆก็ไม่ค่อยกล้า ได้ต้องไปรับพอดีเลยเดี๋ยวพี่อายอยากกินอะไรอ่ะ
มันจะมีร้านอร่อยอร่อยอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่จับนี่เสียงอะไร
เขากินอยู่ค่ะ
อ่ะกิน
<laughs> เขาหิวเขากินอยู่
อายกินตลอดเวลาเลยอ่ะ เดี๋ยวเราแวะทาวน์อินทาวน์หาอะไรกิน
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ซื้อน้ำอะไรหน่อย
ก็คือเราไม่ต้องรีบไปทำงานใช่ไหมคะ
พี่ว่ามันก็รีบหน่อยก็ดีจ้ะแต่เมื่อมันน้องอยากแวะพี่ก็ต้องแวะให้
มันเป็นทางผ่านไงเค
ได้อยู่แล้ว เอาอยากกินอะไรเชิญ จะซื้ออะไรไก่ทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาลงไปซื้อก่อนเลย ลงไปซื้อเลยเดี๋ยวพี่วนรอข้างหน้าแล้วเดี๋ยวพี่มารับแถวทางออกอยู่ตรงนี้มาเจอตรงนี้นะ
ได้ค่ะ
ได้
ลงไปซื้อไก่ทอดกันมา ต่อไปเราคือไอ้มอสอยู่ตรงนี้เองนี่
อื
คุณมอ
ม
อส
นัดได้ถูกที่จริงโอ้ตายละ
โอ้โห ไอ้มอส
สวัสดีครับ
ไอ้มอส
โอ้โห
ย้ายบ้านมั้ง
โทษนะครับโทษนะครับ
อะไรวะ
ต้นไม้ไงพี่โค้ด สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาต้นไม้มาทำอะไร
พอดีว่านี่ไงตามธีมที่พี่โค้ดบอก
อ๋อติมรักโลกเหรอ
ใช่นี่ไงผมเป็นผู้ชายรักโลก ชอบปลูกต้นไม้
อันนี้พี่ว่าเป็นผู้ชายรักโลกมากกว่า
<laughs> ไม่ใช่ไหนๆก็พี่โค้ดไปออฟฟิศแล้วไงผมก็เลยแบบปกติผมเดินทางโดยรถไฟฟ้า
ครับผม
วันนี้พี่โค้ดมารับก็เลยแบบ เดินทางสะดวกหน่อยก็เลยย้ายต้นไม้หน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับคนที่เอาตัวเองยังไม่รอดเลยจะเลี้ยงต้นไม้ได้เหรอครับมอส
อ้าวเราก็แบบอยากดูแลใครสักคนหนึ่งก็เลยเริ่มจากต้นไม้
อ้า ยไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
โปรโมทตัวเองปะเนี่ย
<laughs>
ไอ้ยาอยากดูแลใครสักคนโอ้ยพ่อ
ก็เลยแบบหาต้นไม้มาปลูกที่ห้องอะไรอย่างนี้
ดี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  มอสพี่ถามหน่อยไหนๆวันนี้เรามาในธีมแบบประหยัดเนี่ย
ครับ
ของมอสในความประหยัดคืออะไร
ประหยัดก็คือนี่ไงพี่โค้ดผมซื้อต้นไม้ในราคาที่แบบประหยัด คนอื่นเขาแบบซื้อของแพงๆผมประหยัดโดยการซื้อต้นไม้อย่างน้อยก็แบบได้รักโลกด้วย
อ๋อคือคนอื่นเขาซื้อของแพงๆนี่ไม่ซื้อ
ใช่ไม่ซื้อครับซื้อต้นไม้
เป็นผู้ชายมินิมอล
ใช่
แต่กลิ่นตอนนี้กลิ่นดินกลิ่นแรงมากเลย
<laughs> สภาพมีแมลงครับ
เหม็นเขียว
พี่โค้ดทำไมพี่โค้ดมารับผมช้ามากเลยนะผมยืนรอนานมากเลยใช่ปะ
จ๋า เดี๋ยว บอสเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไม่
ต้นไม้เหี่ยวไปหมดแล้วเนี่ย
ได้รับมอสคนเดียวพี่ไปรับเค้กก่อนพี่รับนี่ไปรับอายก่อนรับเค้ก
ครับ
นี่พี่ก็รีบแล้ว
ยืนรอจนแบบปวดฉี่ไปหมดแล้วเดี๋ยว <laughs> ข้างหน้าถ้ามีปั๊มอะไรอย่างเงี้ยผมขอแวะเข้าห้องน้ำหน่อยดิ
โอ้ยลูกจ้างดีเด่น
ขอหน่อยเถอะ
ขับมารับนะครับต้องพามาเข้าห้องน้ำด้วยนะครับ งงมากเลยว่าจ้างมาเป็นลูกหรือเปล่า อ่ะ
พี่โค้ดรีบจอดหน่อยผมแบบไม่ไหวแล้ว
โอเค ฉุกเฉินรอท่านมอส
ได้ครับเดี๋ยวพี่โค้ดผมฝากต้นไม้หน่อยนึง
ได้ โอ้ตายแล้ว โอ้พ่อเอ้ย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 
มาแล้วครับ โทษนะครับ
โอ้ย
มาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจน้องไม่ต้องขอโทษทุกคนต้องฉี่ต้องเข้าห้องน้ำพี่เข้าใจ
เดี๋ยวเราไปรับใครต่อนะฮะ
เป็นไง ต่อไปเหรอเป็นใครอ่ะ
ไปเพื่อน
ให้เพื่อน
เพื่อนโอเค ว่าแต่มอสถามจริงเหรอทำไมไม่มานั่งข้างหน้ากับพี่วะ
อ้าวก็เห็นคนอื่นเขานั่งข้างหลังกันนะ <laughs> ผมก็เลยนั่งหลังบ้างดิ
ตอนนี้พี่ดูเขาพี่เป็นคนขับรถเต็มตัวแล้ว
<laughs> บ้าใครจะคิดอย่างนั้นพี่โค้ด
อย่างน้อยมันเหลือแค่เบาะหน้าคราวหน้าก็ต้องมานั่งกับเป็นเพื่อนพี่แล้วแหละ
<laughs> นี่ก่อนรับผมมาไปแวะไก่ทอดกันมาแล้วครับ
ใช่
ขอกินหน่อยดิไม่ขอกินขอชิมหน่อย
เอาชิ้นใหม่ไหม
ไม่อะไม่ให้ชิ้นใหม่
นี
นี่ถือ่เป็นการประหยัดอย่างหนึ่งนะครับพี่โค้ด
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ ต้องบอกว่านี่พอขับ ยางของผู้ใหญ่ใจดีวันนี้คือ Bridgestone เนี่ยพี่บอกแล้วมันไปได้เร็วมากเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันด้วย นี่ข้างหน้าก็ถึงจุดที่ไปรับเพื่อนแล้วนี่
ใช่ครับ นัดไว้ที่ไหนครับพี่โค้ด
นัดไว้ตรงเนี้ยตีนสะพาน
โอ้ยน้องเอาน้องมาด้วย
ฮัลโหล ตายแล้วโอ้ยฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน
ว่าไงเมทันบอกก่อนนะครับนี่คือนาตาชาโรมานอฟของออฟฟิศเรา
เป็นนาตาชาช่วงที่แบบว่าอเวนเจอร์พักถ่าย
ไม่แต่น่ารักนะพี่บอกเลยเพื่อนเนี่ยพี่เคยนิยามเพื่อนไว้คำหนึ่งว่าถ้าพี่เรียนมหาลัยพี่ว่าพี่เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนแน่นอน เหมือนเป็นเพื่อนที่แบบเฮ้ยมึงกินเบียร์เปล่าอย่างเงี้ย Carpool day
วันนี้สบาย
สบายเลย
เจ้านายมารับจะมีที่ไหน
เนี่ยวันนี้เรามาในธีมเขาเรียกว่าประหยัด ความประหยัดของเราคืออะไร
ความประหยัดของหนูก็คือหนูอ่ะจะพกถุง กระเป๋าอันนี้ถุงผ้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ่ายถุงผ้า
ไฟถาก
ไปทาง
คือแบบมันมีความแบรนด์เนมแต่มันไม่ใช่แบรนด์เนมแบบโอ้โหเวอร์วังมันเป็นแบรนด์เนมที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราใช้โดยไม่ต้องระวังอะไรมากแล้วมันแบบมันเป็นกระเป๋าแบบผ้าใบรีไซเคิลจากรถบรรทุกอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่า แข็งแรง
นี่ต้องบอกว่าถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Bridgestone นะมอส
ครับผม
เราไม่ได้มานั่งด้วยกันแบบนี้ ครับผมมาช่วยเขาเรียกว่ามาเป็นสปอนเซอร์หลักของแคมเปญ Carpool Day ของเรา
พี่โค้ดครับไหนๆวันนี้พี่โค้ดก็แบบบอกให้น้องๆแบบ เตรียมธีมของแต่ละคนมา
พี่ชอบสำเนียงมอสอะเตรียม
แล้ว
เนี่ยพี่โค้ดบอกให้น้องๆแบบเป็นธีมรักโลกใช่ไหม
ธีมประหยัดรักโลก
ประหยัดรักโลกด้านไหนครับของพี่โค้ด
ของพี่ก็นี่ไงการที่พี่คิดไอ้ Carpool Day เนี่ยมันคือการประหยัดของพี่แล้วก็รักโลกด้วยเพราะเราร่วมทางกันเนี่ยไปคันเดียวกันมันประหยัดนะ
ครับ
พี่เห็นบริษัทอื่นๆก็ทำกันอยากทำบ้างอ่ะมันจะรู้สึกเราบางทีเรามีเขาเรียกว่าปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้พวกเราในการรักโลกในการประหยัด แล้วยังไงไปด้วยกันเขาเรียกว่าคันเดียวไปด้วยกันหลายคนก็ดีกว่าไปหลายคันถูกไหมเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับ Ecopia EP 300ยางรักโลกที่สุดของความประหยัดเลยนะบางคนสงสัยว่าทำไมไอ้ยาง Ecopia EP 300มันรักโลกยังไงมันประหยัดยังไงถูกไหมเพราะตัวนี้มันเป็นยางที่ลดแรงหมุนของล้อรถยนต์พอไม่ต้องเร่งเครื่องก็คืออะไรประหยัดน้ำมัน แล้วต้องบอกถือเป็นยางรักโลกมากนะเพราะมีการพัฒนาดอกยางพอมาลดตรงนี้ปุ๊บมันก็ลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยและถ้าน้องไปดูนะมันจะเป็นลายเขาเรียกดอกยางแบบใหม่ มันช่วยยืดอายุการใช้งานด้วย
น่าสนใจน่าสนใจ
ครับผมถ้าใครจะเปลี่ยนยางคราวหน้านะฮะเจาะจง Bridgestone Ecopia EP 300บอกเลยว่า work แน่นอน นะ ถึงครับทุกคนลงได้เลยลงก่อน จบไปทาง Carpool Day นะครับขับมาประมาณชั่วโมงหนึ่งต้องขอขอบคุณนะครับยาง Bridgestone มากขอบคุณนะครับ Ecopia EP 300 ยางยึดเกาะถนนนะครับไม่ต้องเร่งเครื่องดีไซน์ดอกยางใหม่ช่วยประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใครที่ใช้รถ eco car อยู่หรือรุ่นที่มันโตขึ้นมาหน่อยเหมาะกับยางรุ่นนี้มากๆส่วนมากจะเป็นรถที่พวกน้องๆใช้กันแหละนะฮะและสำหรับ challenge วันนี้ของผมนะครับท้าที่สุดทุกความประหยัดกับ Ecopia EP 300ต้องบอกกับวันนี้ประทับใจมากเพราะปกติอยู่บนรถแบบนี้นะไปรับหลายๆคนเนี่ย น้ำมันก็ต้องสักประมาณ 500-600 นะฮะวันนี้พอใช้ยางประหยัดเนี่ยบอกเลยว่าน้ำมันลดไปนิดเดียวและใครสนใจรายละเอียดอยากรู้มันยางมาช่วยยังไงลดน้ำมันประหยัดยังไงไปดูรายละเอียดนะครับที่ใต้คอมเมนต์นะฮะ เดี๋ยวให้มอสแปะไว้ให้
ได้
แล้ว challenge ไม่ได้มีแค่พี่นะ ขอส่งต่อไปที่คุณคนหนึ่ง
ใครครับ
ซึ่งบอกเลยว่าเพลงเขากำลังมาจริง ไม่ว่างจริงๆหรือ
หรือว่า
<laughs> คุณลิเดีย
คุณลีเดีย
ไปดูคลิปคุณลิเดียแล้วกันนะเพราะว่า challenge ของ Bridgestone ยังเดินทางต่อไปนะครับเช่นเดียวกับยางครับที่ยังไม่หยุดการพัฒนา เอานี้ลาไปก่อนอยากเห็นทำอะไรก็พิมพ์มานะครับเดี๋ยวมอสไปอ่านเราให้ดูรูปหน่อยดีกว่ารูปคนที่วันนี้เขา carpool กันมาเดี๋ยวให้ทีมงานให้ดูนิดนึง
ได้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ